ว่าสิลงนายกอยู่เห็นทีตัวนี้คืองามแท้อ้าย
เห็นบ่ เห็นบ่
เอาเงินนายกมาลงนี่บ่หนอลงทุน
เอาเลยวะซื้อซื้อที่เลยเนาะ
ชื่อทีแล้วครับ
โอ้ไว้ให้ลูกพี่ไทยเอ็มวี
ไว้ลูกพี่ท้ายเอ็มวีโดยเฉพาะเลยนี่มันเป็นเถียงหน้า
ยังเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับอุ
ยังเหมือนเดิ้ม
ย
สุดยอดเหมือนเดิม
ยังโซ่รวยที่เก่าเด้อมันจะยังรวยที่เก่าเด้อครับยังรวยที่เก่าครับ
เออ เหลืออยู่ในบัญชีจักล้านนะตอนนี้
ยี่สิบล้านครับ
ยี่สิบล้านเอาฝากถึงสาวๆคนไหนที่โสด
ยี่สิบล้านครับ ครับสาวๆคนไหนที่สนใจนะครับมอเตอร์เวย์ครับ
ที่ที่โสดที่โสด
ที่โสดครับที่โสดบ่โสดบ่เอาด้วยครับเด้อ
เออโทรมาได้เบอร์โทร
ความ ศูนย์หกหนึ่งครับเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าแปด
เออ ทานพี่น้อง
ครับ
เหมือนเดิม
หลายหลายแม่นไล่หลายมันได้นอน
เขายังเหมือนเดิมบอกว่าเศร้าคือเก่ามาทาน
สวัสดีครับ มอเตอร์เวย์เจ้าเก่ารายงานตัวครับตอนนี้ผมมาดูเขาถ่ายทำเพลง music อยู่ครับนี่
อ่า
เออที่ทุ่งนา
เออ
แถวห้วยขยูงครับห้วยขยูงครับ เอฟ ซี เอฟ ซี คอยติดตามนะครับติดตามคอยติดตามครับก็จะมาซื้อที่แถวนี้ไว้อยู่
โอ้สีซื้อ
ไว้ถ่ายไว้ถ่ายทำให้ลูกพี่เจ้านี่ถ่ายทำรายการอยู่
โอ้สีซื้อที่สีซื้อที่ให้ลูกพี่พ่อม
ครับ ครับซื้อที่ให้ลูกพี่เลยครับแถวนี้
เห็นปะ
บรรยากาศดีเป็นธงแต่มีเห็ดเกิดครับนี่เห็ดเพาะเกิดได้นี่
เห็นปะ
ครับเห็ดเพาะเกิดหาเห็ดเพาะไอ้เรื่อง
เออ
ไอ้นักเอกมิวสิคครับ
เออไปเออไป
ครับมาครับมาเมืองทีมงานนะครับมาเมือง
ออกงานครั้งแรกครับออกออก
ครับออกงานครั้งแรกครับ
ออกงานครั้งแรกครับ
ครับครับมาดูมาดูมาดูพามาหาเห็ดเพาะมอเตอร์เวย์พามาหาเห็ดเพาะ เห็ดเพาะเกิดหลายแถวนี้มอเตอร์เวย์ที่ซื้อไว้ครับ
เออออกงานครั้งแรก
ไปหาเห็ดมาไปขายอยู่จนนี่แซ่บครับ
เออ
โอ้ยซื้อทีดีนะไอ้น้อง
เออ
ครับ
วัน
ว่าจะได้บ่ได้ลงนายกสิสิมอบซื้อทีไว้แล้วขนาด
อะไรกันนะ
ว่าสิลงนายกอยู่เห็นทีตัวนี้คืองามแท้ไอ้
เห็นปะ เห็นปะ
เอาเงินนายกมาลงนี่บ่หนอลงทุน
เอาเลยวะซื้อซื้อที่เลยเนาะ
ซื้อทีแล้วครับ
โอ้ไว้ให้ลูกพี่ไทยเอ็มวี
ไว้ลูกพี่ท้ายเอ็มวีโดยเฉพาะเลยนี่มันเป็นเถียงหน้าห้อยห้างนี่หมอแห้งได้ครับนี่
ยังเหมือนเดิมครับ
เหมือนเดิมครับอุ
ยังเหมือน้เดิม
ย
สุดยอดเหมือนเดิม
ยังโซ่รวยที่เก่าเด้อมันจะยังรวยที่เก่าเด้อครับยังรวยที่เก่าครับ
เออ เหลืออยู่ในบัญชีจักล้านนะตอนนี้
ยี่สิบล้านครับ
ยี่สิบล้านเอาฝากถึงสาวๆคนไหนที่โสด
ยี่สิบล้านครับ ครับสาวๆคนไหนที่สนใจนะครับมอเตอร์เวย์ครับ
ที่ที่โสดที่โสด
ที่โสดครับที่โสดบ่โสดบ่เอาด้วยครับเด้อความ
เออโทรมาได้เบอร์โทร
ศูนย์หกหนึ่งครับ เจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าแปดเก้าครับ
เออ เออรับสาย
เบอร์เดิมเบอร์เดิมรับสายครับรับสายครับ
รับรับสายรับสายบนมือ
รับสายเบิดมือครับ
แต่วันนี้มึงใส่โทรศัพท์ใส่ดิ
โทรศัพท์ผมหลงครับผมซัดไปอยู่เฮือนอยู่อยู่ทงหน้าผมเหมือนกันครับ
ลืมเอามาซ้ำ
ลืมมามาไอ้โทษนะมาเศร้านาทีไอ้ว่าให้ฝากว่าเขาไอ้ ฉากนี่ครับว่าเขาฉากนี่
เอาบอกเบอร์โทรอีกรอบ
ศูนย์หกหนึ่งเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งห้าแปดเก้าครับ
รับสายบนมืออีกไม่ได้นี่
รับสายเบิดมือครับมอเตอร์เวย์ครับขอ เอฟ ซี โทรมาครับ
เมื่อกี้แบบเท่ไหมนั่งหน้ารถเอาผ่านได้เมื่อกี้เนี่ย
ครับ นั่งงานรถเอาผาดครับ
ในฐานะตำแหน่ง
ตำแหน่งบริการของอาจารย์นี่ครับ
อ่าอ่าสุว่าถ้ามีถ้ามีสุว่าคนกำลังรู้สิลุกมากมาสิมาชาโต
ผมต้องผมต้องกันกันชาติตอนนี้ไว้ก่อนครับ
อ่า อ่าทำลองทำหน้าที่ดิ
ครับ
อ่าอ่าสุว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคนสุว่าเขาจะว่า
ครับ อ่า
ทำร้ายพี่จอนนี่อ่าสุว่าเอ้ยไม่ไม่ไม่ทำร้ายหรอกว่าเขาจะ
ครับ เราจะ
อ่าสุว่าพี่เดินมาอ่าอ่าการจะต้องทำยังไงอ่าสุว่านี่นี่
เออเดินมาสี่สี่ครับครับ ครับครับครับ
เฮ้ย
โอ้เขาสิรู้จักนะครับ
ทำไง อ่าทำไงตัวเขาจะเดินมาแล้วนี่
เราต้องต้องเดินทางขางไอ้ก่อนครับว่าเขาจะ
เออเอาไหมเอาตัวเดินข้างๆอ่า
เบิ่งทางเออเบิ่งเบิ่งท่าที่ก่อนครับ
เออท่าที่ก่อนนะ
เออเบิ่งท่าที่ก่อนว่า
เออท่าที่เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดินทางนี้บนท่าที่ทางนี้อ่าอ่าเดินมา
ว่าก็จะ บริการเขาเดินทางขางใดครับไอ้
ฮะ
ปกติบริการเขาเดินขางซ้ายขางขวาก็ได้
เออเดินเดินทางขวาเอออ่าเดินเดินอ่าสมมติว่ามีมีมีอะไรเขาจะเดินมาชิดพี่จอนนี่แล้วทำไงปุ๊บปุ๊บ
ขางขวาบ่ครับ ครับ กันครับกันครับกันครับ
อี
กันไอ้จริงๆครับ
บอกว่ามึงเออถูกต้องเขาว่าเขามึงจะไปกันเขาแห้งไร
โอ้กันแห้งมาได้บ่ครับ
เออ
ซอกนี่ฮะก็ซอกเอ็นตะวันสายเลยครับนี่
เอามันเดือนเป็นเอฟ ซีให้จากไหน เออมันเดือนเขาเป็น เอฟ ซี ล่ะ
โอ้กับ เอฟ ซี ขามาประชิดตัว
แล้วนี่มาแล้วสวัสดีเนี่ยกำลังมากำลังจะมาเห็นทางไหนเนี่ยอ่าสวัสดีเขากำลังจะเดินมาหาพี่เจนนี่
ครับ ครับ สวัสดี เอฟซีครับ
อ่าสวัสดีอ่าสวัสดีเป็นบริการอ่ะ
บริการบริการที่นะครับมาให้เจ้านี่
อ่าเขาเวลาเขาจะเดินมาขอถ่ายรูปพี่เจนนี่อ่ะเดินเดินมาหาพี่
เออเขาถ่ายรูป เขาถ่ายรูปครับอ่าถ้า ได้ครับได้ได้ครับได้ได้ครับอ่าดูทุกอย่างครับ อ่าถ่าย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 ครับถ่ายเออ
ไปไปกองถ่ายก่อน
นี่นะครับกองถ่ายครับกองถ่ายของไอ้เพลงค่ายจอนนี่
อ่าเป็นแนะนำรายการแนะนำอะไรแนะนำไปอ่า
ครับ แนะนำนะครับนี่เด้อนี่นางเอกมิวสิกก็งามงามเด้อครับ โดยเฉพาะนางเอกมิวสิกไอ้มอเตอร์เวย์เพลงมิวสิกเพลงสีดังในเพลงนี้ครับ
แม่นปะ
ครับมอเตอร์เวย์มิวสิกนี่ดังครับ ผู้ติดตามประมาณกับหาล้านมอเตอร์เวย์ครับ
เฮ้ยมีคนกำลังมาชิดตัวแล้วเฮ้ยปุ๊บปุ๊บ
กันกันก่อนครับกันก่อนครับ ขาดแว่นนะครับเมื่อไอ้ไอ้ต้องซื้อแว่นให้ด้วยบัตรนี่
หูบอนักเอกนี่เป็นไผ่ยังหูบอ
ไอ้งูอยู่ครับเรียกขาไอ้ายครับ
เออซื้อน้องชมพู่เด้เป็นนางเอกนะ
ครับงูอยู่ครับผมเห็นในคลิปอยู่ครับไอ้าย
เอ อเออ
งามนะไอ้ายเนาะ
เออ
แต่เมื่อตะเวนบจีมันไม่มีแฟนแล้ว
เอาเอาเนี่ยเมื่อกี้บอกโสดอยู่
โสด มีแฟนก็จริงครับแฟน เอฟ ซีครับ
อ๋ออ๋อแฟนคลับ
เอฟ ซี เป็นแฟนครับ ครับแฟนครับประมาณประมาณแฟนครับ
อ่า
น้องชมพู่เข้าใจผิดนะบางหันนี่
เออ
ผมว่าผมมีแฟนหลาย
เออ
เออเขาเข้าใจผิดนะบางหันน้องชมพู่เขาว่า
อ่า
ที่แรกเป็นแฟน เอฟ ซี นะครับเด้อของมอเตอร์เวย์ เอฟ ซี ครับวันนี้มาฟงมาปลา เอฟ ซี ครับผมพาหาเห็ดผออยู่ครับเห็ดผอเกิดเต็มเลยครับนี่สิซื้อให้เจ้านี่อยู่ที่พื้นนี่ครับ
มาทานพี่น้อง
อ่า
เหมือนเดิม
ขายหลายแม่นไรหลายมันได้นอนนี่
เขายังเหมือนเดิมบอกว่าเศร้าคือเก่ามาทาน
สิขายหลายหลายวันไหนจะไปเจ้าของทีนะครับนี่
นั่นเสือเขียวเจ้าของที
โอ้นี่ว่าเลยครับ
เออ
เป็นที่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 ไหนครับตัวนี้ที่สบกหรือที่อันนี้ครับ
ที่ชโนดที่ชโนด
ที่ชโนดป่ะครับ
อ่าไล่ละไล่ละหาล้าน
ได้ละหาล้านป่ะครับผมนี่
เอาจากไรเอาจากไรบอกเขา
ได้ผมขายไปหาสามล้านมันขายหาล้านรูปแล้วกับแบบนี้ได้นี่ว่าเจ้าของที่โอ้เจ้าของที่ขึ้นรอเถอะนอรถให้บ่ได้บ่ครับ
บ่ได้ห้าล้าน
อู้หาล้านบ่แต่ว่าที่งามดีนะครับเนาะ
งามงาม
งามงามอะไรจากหลายบันไดครับหลายบันไดครับนี่กวางไปนี่บ่
ร้อยกว่าไร
ลอยกูไร
ลอยกว่าไร
อืม
อุ้ยแบ่งขายได้บ่ครับนี่
บ่แบ่งแล้ว
สิบนี่อยากจะเพาะเถียงหน้านี่มากมากนี่เถียงหน้าหน่อยๆนี่เถียงหน้าหน่อยค่อยนั่งนะครับเถียงหน้าหน่อยค่อยนั่ง